ก็รู้สึก อ่าดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นกับซีเกมครั้งแรก เพราะว่า เหมือน ที่ผ่านมาค่ะ มันเหมือนมีโอกาสมาตลอดแต่มันก็เกิดปัญหา ต่างๆมาตลอดเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่า มันมัน มันอาจจะเป็นการเริ่มต้น แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่อาจจะไม่ได้ไปต่ออย่างเงี้ยค่ะ ด้วยอายุอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า อ่าทุกคนอาจจะมองในเรื่องนั้นหมด แล้วหนูก็มองถึงเรื่องนั้นหมด แต่ก็คือไม่ได้จะเลิกเล่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่แค่อาจจะต้องให้เป็นน้องๆรุ่นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาในปีถัดๆไปอย่างเงี้ยค่ะด้วย ก็เลยรู้สึกว่า ดีใจแล้วก็อาจจะอาจจะ นี่เขา
เดี๋ยวเมื่อวานเจอน้องๆดาวโดนอะไรบ้างครับ
ก็ ก็ละลายพฤติกรรมนิดหน่อย แล้วก็อาจจะโดน คนน้องๆที่แบบ อยากเล่นงานไว้นิดหน่อยค่ะ แล้วแต่ก็เป็นสีสันของของของชมของวอลเลย์บอลอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าสนุกสนาน
ผมมีบ้างครับกับซีเกมครั้งแรกครับ
ก็ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าหนูก็พูดถึงก็คล้ายๆกับพี่ดาวค่ะ คือช่วงจังหวะอะไรมันก็ยังไม่ได้สักที เหมือนเรามีโอกาสที่จะติด แต่ก็ยังไม่ติดสักที เหมือนเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วย หรือว่าเอ่อจังหวะที่เรามีการแข่งขันซ้อนทับอะไรค่ะ แต่ว่าพอมันมาถึงจังหวะนี้แล้ว แล้วเราก็ มีรายชื่อติด สิบสี่ คนค่ะ เราก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
บรรยากาศในทีมครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทุกคนดูตั้งใจแล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันมากค่ะในทีมทุกคนตั้งตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็เป้าหมายในการแข่งขันเนี่ยพวกเราคือชัดเจนมากค่ะว่าพวกเราจะคว้าแชมป์ที่ที่ไทยให้ได้ค่ะ ก็ ทุกคนกลับมาพร้อมกับ กำลังใจเหมือนพวกที่กลับมาจาก จากต่างประเทศก็กลับมาเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ก็ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็รู้สึกบรรยากาศดีมากค่ะตอนนี้
พูดถึงเกมแรกเลยน้องดาวก่อนเจอสิงคโปร์พรุ่งนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็อย่างแรกก็คือเล่นให้สนุกแล้วก็ไม่ประมาททีมฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เล่นให้ออกมา ที่เราซ้อมอะค่ะได้ดีแล้วก็ เชื่อมความสัมพันธ์กันให้ได้มากที่สุดในทีมค่ะ เกมมันจะได้ไหลลื่นด้วยในทุกๆแต้มค่ะ
ตรงนี้ครับ
ค่ะ ก็พรุ่งนี้ถือว่าเป็นแมตช์แรกค่ะของของซีเกมก็ อาจจะมีหลาย ๆ เหตุการณ์เกิดขึ้นเกิดขึ้นในณตอนนั้นก็เหมือนว่าเราเป็นการปรับทีมเตรียมทีมด้วย แล้วเราก็ คุยกันว่าเราจะไม่ประมาทคู่ต่อสู้ทีมไหนเลย ถึงแม้ว่าเราเราจะเคยเจอเขาหรือไม่เคยเจอเขา เราจะไม่ประมาททีมไหนเลย แล้วก็จะเล่นให้เต็มศักยภาพของเราค่ะ เตรียมทีมเราให้ดีค่ะ
ตรงนี้ครับฝากกำลังใจครับแมตช์แรกด้วย
ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆชาวไทยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำเต็มที่ในทุกๆแมตช์ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะนะคะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆใหม่ในในในที่ติดซีเกมด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนอาจจะมือใหม่จริงๆ แล้วก็มีความตื่นเต้นในแมตช์นี้ เพราะว่าด้วยความที่แข่งในบ้านเราด้วย ทุกคนก็เหมือนคาดหวังในตัวนักกีฬาทุกคนที่มีรายชื่อติดอะค่ะ ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถึงพวกเราจะเป็นตัวท้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เท่าๆกันหน่อยนะคะ ก็เพื่อให้พวกเราแบบได้โชว์ศักยภาพ แล้วก็ไม่เกร็งจนเกินไป ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะ